Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
พ่อกับแม่อวยพรหนูแน่
ขอให้ลำไยรวยๆ มีความสุขมากๆนะครับ กับวันเกิดนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับโอ้คุณเนม หนูหัวตะเคยพ่อเด้นี่
หน่อย
จ้างศิลปินมาเซอร์ไพรส์วันเกิดศิลปินนี่ดิ
ปีหน้านี่แล้ว เอาอีก3คิว4คิว
ปี รอบที่ผ่านมาเนี่ยไปเล่นงานเปิดผู้เวลาแล้วก็งานวันเกิดพ่อ
ครับผม
บอกเลยได้ว่าฝากตัวเป็นลูกพ่อกับแม่เด้ ปีนี้พ่อจัดเป็นเจ้าภาพกฐินเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกอีกต่างหาก ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะ